สวัสดีครับ พบกับดร.กอล์ฟเรื่องเยอะ วันนี้นะครับจะมาแนะนำบริษัทบริษัทหนึ่ง ซึ่งก็ก่อตั้งโดยคุณ Elon Musk แต่ว่าบริษัทนี้นะครับ ไม่ใช่บริษัท Tesla หรือบริษัท SpaceX แต่เป็นบริษัทที่ทำการขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดิน โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับ บริษัทนี้ก็คือบริษัท Boring Company นั่นเอง บริษัท Boring Company หรือเรียกสั้นๆว่า TBC เป็นบริษัทที่ให้บริการในเรื่องของการขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดินนะครับหรือสร้างโครงสร้างพื้นฐานนั่นเอง โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือ สร้างอุโมงค์ใต้ดินที่เรียกว่าลูป นะครับระหว่างเมืองกับเมืองหรือว่าระหว่าง นะครับสถานที่ 2 จุด นะแล้วก็ทำให้ไปสู่การพัฒนาอย่างเช่นระบบที่เรียกว่า Hyperloop นะครับ Hyperloop เป็น ระบบโครงสร้างพื้นฐานระหว่างเมืองกับเมือง นะครับแล้วก็การเดินทางโดยใช้ Hyperloop นั้น นะก็คาดว่าจะมี นะครับเป็นการเดินทางที่รวดเร็วมากเร็วกว่าการเดินทางโดยใช้รถไฟความเร็วสูง High Speed Train ซะอีก การเกิดขึ้นมาของบริษัท Boring Company เนี่ย เกิดขึ้นมาจากการที่คุณ Elon Musk เนี่ย ไปติด นะครับอยู่ในรถยนต์นะก็คือเจอรถติดนั่นเองในขณะที่กำลังเดินทางอยู่ที่เมืองลอสแองเจลิสที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับ แกก็หงุดหงิดนะฮะแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีระบบการขนส่งมวลชนที่ดีกว่านี้นะครับดีกว่าที่จะต้องใช้รถยนต์แล้ววิ่งอยู่บนถนนนั่นเอง แหมนี่ถ้าคุณมาร์คได้มาอยู่ที่เมืองไทยนะครับมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะ ก็อาจจะคิดตัว บริษัทนะครับคิดตัวเทคโนโลยีหรือว่าก่อตั้งบริษัท Boring Company ได้เร็วกว่านี้อีกก็ได้ คุณมาร์คบอกว่านะครับการเดินทางด้วย รถยนต์บนถนนเนี่ย นะครับจะมี อุปสรรคมากมาย เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเยอะ ทำให้การเดินทางเนี่ย นะฮะก็ต้องเจอกับรถติดเจอกับไฟแดง นะครับเจอกับการจะต้องหยุด นะฮะรถจะต้องหยุดหลายๆด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง แล้วก็ถนนเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับมีพื้นที่จำกัด นะระบบขนส่งมวลชนเนี่ยโดยใช้รถยนต์เนี่ยปัจจุบันก็เลย เป็นระบบที่เรียกว่าเป็น3มิติ ก็คือแทนที่จะวิ่งอยู่บนถนนบนพื้นระนาบปกติก็จะมีการก่อสร้างนะครับเช่น ทางด่วนอย่างเงี้ยยกระดับขึ้นนะฮะก็คือขึ้นไปวิ่งอยู่บน ทางด่วนที่อยู่บนนะครับ ด้านบนนะครับนี้ก็แล้วแต่ว่าจะสร้างให้ขึ้นไปสูงเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันซึ่งจะต่างกับ การที่จะ สร้างนะครับ ทางหรือว่าอุโมงค์เนี่ยสำหรับให้มีการเดินทางเนี่ยโดยใช้รถก็ได้นะครับหรือจะใช้รถไฟก็ได้ที่อยู่ใต้ดินเพราะตรงนี้เนี่ยมันจะ สามารถสร้างได้ลึกนะครับและได้กว้าง โดยที่ตัวข้อจำกัดเนี่ยมันจะน้อยกว่าการที่จะสร้างขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับอย่างเช่นทางด่วนหรือทางยกระดับนั่นเอง เป็นที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับว่า เทคโนโลยีที่ใช้ในการขุดอุโมงค์เนี่ย แทบจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลย นะครับหมายถึงว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงระดับนัยสำคัญเนี่ยเป็นเวลามากกว่า 50 ปี ถึงแม้ว่าจะมีการทำวิจัยมีการพัฒนานะครับแต่ว่าการขุดเจาะอุโมงค์เนี่ย ก็ยัง นะครับ ทำไปได้อย่างช้าๆนั่นเอง ตัวอย่างของโครงการในการขุดอุโมงค์นะครับเพื่อสร้างทาง ถนนเนี่ย นะฮะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของรถติดนะครับเพื่อทำให้การจราจรนั้นมันคล่องตัวมากขึ้นเนี่ย แล้วก็เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับชื่อว่า Big Dig นะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นที่เมืองบอสตัน นะ ก็ ทำให้ นะครับสร้างถนนหลายเลนที่วิ่งอยู่ใต้ดินนะครับ เป็นโครงการที่ใช้เวลานานมากนะครับก็คือมากกว่า 15 ปี แล้วก็ใช้เงินมากถึง 22 พันล้านเหรียญ นะครับพันล้านเหรียญ US ซึ่งเป็นราคาที่สูงมากๆนะครับมากกว่าตอน ที่ได้มีการออกแบบไว้ตั้งแต่ต้น นะแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือโครงการนี้เนี่ย ยังพบว่าเป็นโครงการที่มีปัญหาในเรื่องของคุณภาพไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาจราจรว่าทำได้จริงหรือเปล่ารวมไปถึงนะครับมีการ เจอปัญหาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น เรื่องของมีการน้ำที่รั่วซึมเข้ามานะครับแล้วก็เป็นโครงการที่ ไม่มีประสิทธิภาพเลย นะซึ่งตรงนี้ ทำให้เห็นว่านะครับโครงการขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดินเนี่ยเพื่อที่จะสร้างไม่ว่าจะเป็นทางลอดใต้ระดับลอดใต้แม่น้ำหรือวิ่งนะครับอยู่ภายใต้เมืองเนี่ย เป็นโครงการที่ มักจะมีปัญหา เกิดความล่าช้า นะครับค่าใช้จ่ายที่สูงกว่างบประมาณที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรก ก็นะครับคุณมักซ์ก็เลย ก่อตั้งบริษัท Boring Company เพื่อที่จะทำให้การก่อสร้างเนี่ยการขุดอุโมงค์ใต้ดินเนี่ยทำได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับและในราคาที่ถูกลงนั่นเอง ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นวิธีที่มีเรียกว่ามีประสิทธิภาพในเรื่องของราคา cost effective มากๆ บริษัท Boring Company ก็ได้ทำการสร้างอุโมงค์นะครับตัวอย่างของความสำเร็จในการสร้างอุโมงค์ก็ล่าสุดก็คือที่อุโมงค์นะฮะที่อยู่ที่เมืองลาสเวกัส นะครับก็เป็นการเดินทางแบบลูปนะครับจาก จุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งโดยสร้าง2อุโมงค์เนี่ย2แห่ง นะครับเป็นระยะทาง 2.7 กิโลเมตรหรือ 1.7 ไมล์ ส่วนสถานที่ในการก่อสร้างก็คืออยู่ที่ใต้ดินนะครับของ สถานที่จัดประชุมนะครับของที่เมืองลาสเวกัสหรือเรียกว่า Las Vegas Convention Center LVCC ซึ่ง นะครับอุโมงค์เนี่ยก็มี ขนาดนะครับความกว้างอยู่ที่ 14 ฟุต นะครับหรือเท่ากับ 4.2 เมตร นะฮะสองอุโมงค์นี้ก็คืออุโมงค์หนึ่งเป็นสำหรับวิ่งเป็นการวิ่งทางเดียวนะครับ แล้วก็ใช้รถยนต์เทสลาเนี่ยแหละ ก็วิ่งที่อยู่ภายในนะฮะอันนี้ก็เป็นการสาธิตให้เห็นว่าการขนส่งมวลชนเนี่ยนะครับโดยการใช้อุโมงค์เนี่ยโดยมีการย่อขนาดของอุโมงค์ให้เล็กลงนะครับ แล้วก็ ดูว่ามีประสิทธิภาพมากแค่ไหนในการขนส่งก็พบว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับสามารถที่จะขนส่งคนนะฮะที่อยู่ภายในสถานที่จัดประชุมเนี่ยจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งเนี่ยได้อย่างรวดเร็วแล้วได้ใน นะครับส่งคนได้ในปริมาณมากๆนะครับเมื่อ คิดออกมาเทียบกับระบบการขนส่งมวลชนอื่นขณะที่การลงทุนในการก่อสร้างนั้นก็ถูกมากเช่นกัน นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับการก่อสร้างอุโมงค์เนี่ยโดย ทั่วๆไปก็จะใช้งบประมาณมหาศาลนะครับก็อยู่ระหว่าง 100 ล้านเหรียญนะครับถึง 1,000 ล้านเหรียญต่อความยาว 1 ไมล์เท่านั้นเอง ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของ ตัว อุโมงค์นะครับแล้วก็ระดับของความลึกนะครับว่ามันแล้วก็ความซับซ้อนของการก่อสร้าง ทีนี้ ของบริษัท Boring Company เนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายในการขุดอุโมงค์เนี่ยถูกมากนะครับก็คิดเป็นถูกกว่าถึง 10 เท่าเลยก็คือที่ราคา 10 ล้านเหรียญต่อความยาว 1 ไมล์เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ยังสร้างได้อย่างรวดเร็วมากกว่าด้วย นะ ทำไมถึงจำเป็นต้องสร้างอุโมงค์ ใต้ดินนะครับสำหรับการขนส่งมวลชนเพราะว่า เวลาเราขุดลงไปใต้ดินเนี่ย เราสามารถที่จะขุดลงไปที่ระดับความลึกเท่าไหร่ก็ได้ และยังสามารถนะครับ ขุดลงไปได้ในนะครับในแนวกว้างนะครับ ก็ได้มากนะเพราะว่าใต้ดินที่ระดับความลึก มากๆเนี่ย มันจะไม่มีอุปสรรคอย่างเช่นนะครับเมื่อเรามองในแง่ของเปรียบเทียบกับเวลาก่อสร้างนะครับอย่างทางยกระดับ ที่อยู่บนฟ้าเราก็จะมีอุปสรรคอย่างเช่นอาคาร นะครับบ้านเรือน นะฮะ หรือ นะครับอาจจะเป็นภูเขานะครับหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นๆก็ทำให้การก่อสร้างนั้นไปได้ ก็คือต้อง มีทิศทางของถนนเนี่ยที่จะต้องอ้อมหลบนะครับสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ ในขณะที่ถ้าขุดลงไปใต้ดินเนี่ยเราสามารถที่จะทำการเดินทางนั้นให้อยู่ในแนวเส้นตรงมากๆเลยนะครับเส้นตรงให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการลดระยะทางในการเดินทางลงแล้วก็ช่วยนะครับลดระยะเวลาลงด้วย อันที่2ก็คือเรื่องของการที่เราจะไป เวลาเราไปสร้าง ถนนเนี่ยนะครับบนพื้นดินเนี่ย ถ้าเราไม่สร้างถนนเนี่ยเราสามารถนำพื้นดินตรงนั้นเนี่ยไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้มากเช่นไปทำเป็นสวนสาธารณะหรือไปทำเป็น นะครับอาคารหรือเป็น สนามกีฬานะครับหรือเอาไปสร้างสิ่งปลูกสร้างอื่นที่ นะครับใช้ประโยชน์ได้มากกว่าถนนนั่นเอง แล้วนะ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการทำงานเวลาเราสร้างถนนนะครับเราก็จะเห็นนะครับอย่างในปัจจุบันเนี่ยที่กรุงเทพมหานครเราก็จะเห็นว่ามีการก่อสร้าง รถไฟฟ้า นะครับหรือว่าทางด่วนเนี่ยหลายเส้นทางเลยแล้วก็จะเจอปัญหาในเรื่องของรถติดใช่ไหมครับเพราะว่าการก่อสร้างเนี่ยมันจะต้องไปเบียดเบียนนะครับเลนถนนนะครับที่อยู่ด้านข้างของ นะครับตัวตอม่อของตัว ทางยกระดับก็ดีนะครับหรือรถไฟฟ้าก็ดีแล้วนอกจากนี้ยังมีปัญหาในเรื่องของเสียงดังเรื่องของฝุ่นควัน นะครับแล้วก็ในเรื่องของ รถติดที่เป็นผลมาจากการก่อสร้างนี้รวมไปถึงอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดอย่างเช่นนะครับเครนหรือว่าตัวคาน นะครับที่มีข่าวอยู่บ่อยๆก็มีสิ่งของหล่นลงมาจาก ในระหว่างการก่อสร้างเนี่ยนะครับตัวทางด่วนหรือว่ารถไฟฟ้าเนี่ย แล้วก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บนะครับหรือเสียชีวิตเกิดขึ้นและนอกจากนี้ก็ยังมีนะครับในเรื่องของ สภาพแวดล้อมที่มีผลต่อการก่อสร้างเช่นฝนตกนะก็ทำให้การก่อสร้างนี้ต้องหยุดหรือว่าล่าช้าอีก นะแล้วก็บางทีต้องเป็นอาจจะมีการปิดถนน นะครับเพื่อที่จะให้มีการยก หรือว่ารถบรรทุกเข้ามาเพื่อที่จะนะครับเอา สิ่งปลูกสร้างเอาสิ่งก่อสร้างเนี่ยลงนะครับหรือมีการเคลื่อนย้ายก็ทำให้เกิดลดปัญหาในเรื่องของรถติดมากขึ้นอีกนะครับกว่าจะก่อสร้างเสร็จ ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาเยอะแยะเลยที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดเราจะสร้าง นะครับถนนหรือว่าทางยกระดับหรือทางด่วนพวกนี้เมื่อเทียบกับการที่จะต้องขุดอุโมงค์นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการ ขยาย นะฮะขยายเส้นทางในอนาคตเนี่ย ถ้าเป็นทางด่วนนะครับอย่างเช่นทางยกระดับลอยฟ้าเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเราจะมีการสร้างทางด่วนใหม่เนี่ย โอ้มันยากมากเพราะว่าจะกว่าจะต้องหานะครับเส้นทาง ที่จะนะทางด่วนที่จะต้องวิ่งไปเนี่ยก็จะต้องมีการเวนคืนที่ดิน นะครับ ก็เป็นปัญหาอีก แล้วกว่าจะจบในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับการฟ้องร้องในเรื่องของการเวนคืนที่ดินสมมติถ้ามีปัญหานะครับ รวมไปถึงกว่าจะได้มีการผ่านขั้นตอนต่างๆได้ก่อสร้างจริงก็กินเวลาอีกหลายปีเพราะฉะนั้นโครงการก่อสร้างตรงนี้เนี่ย กลายเป็นว่าใช้เวลานานมากๆเลยในขณะที่ถ้าเราจะทำการขุดอุโมงค์ใต้ดิน นะครับซึ่งเราจะไม่ไป การเวลาที่จะมีการขยายอุโมงค์ต่อเนี่ยก็สามารถที่จะทำต่อได้เลย นะฮะก็จะไม่ได้ ต้องเจอปัญหาในเรื่องของการเวนคืนที่ดิน นะครับหรือว่าจะหาพื้นที่ที่ตรงไหนที่จะเอาทางด่วนมาลงนะครับ เพราะฉะนั้นอุโมงค์ก็จะมีความสะดวกตรงนี้มากนะครับแล้วก็ ข้อดีนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการสร้างเครือข่าย อย่าง Hyperloop นะครับก็จะมีความเป็นไปได้มาก ที่จะทำให้เกิดการ ระบบขนส่งมวลชนแบบใหม่ นะครับเพราะตัว Hyperloop เนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้มันมีการเดินทางเป็นเส้นตรงให้มากที่สุด นะเพราะว่าภายในตัว Hyperloop เนี่ยจะเป็นระบบสุญญากาศ เพราะฉะนั้นมันก็จะถูกนะครับครอบด้วยตัวท่อ นะทีนี้ถ้าเราไปทำให้การเดินทางใน Hyperloop เนี่ยอย่างเดินทางผ่านเมืองเนี่ยซึ่งมันยากมากที่จะเดินทางเป็นเส้นตรงเพราะมันจะเจออาคารนะครับเจอสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะไม่เหมือนกับอยู่ใต้ดินเพราะฉะนั้นการสร้าง Hyperloop เนี่ย เมื่อจะเป็นที่จะต้องผ่านเมืองนะครับก็จำเป็นที่จะ สร้างอยู่ใต้ดินแต่ถ้าหากว่าไปอยู่นอกเมืองนะครับแล้วก็มีพื้นที่โล่งพอที่สามารถทำให้ตัว Hyperloop เนี่ยเป็นเส้นตรงได้อันนั้นก็จะไม่มีปัญหาอะไรนั่นเอง ปัจจุบันบริษัท Boring Company ก็มีตัวเครื่องจักรที่ใช้ในการขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดินอยู่นะครับ3เครื่องด้วยกัน ก็ตัวเครื่องจักรตัวนี้เราจะเรียกว่า Tunnel Boring Machines หรือ TBM นะ ก็ทางบริษัท Boring Company ก็ตั้งชื่อนะครับเครื่องจักรทั้ง 3 ตัวนี้ว่า Godot Lovat แล้วก็ Lionstrom นะครับทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็คือซื้อมาจากบริษัทที่ผลิตตัวเครื่องเจาะอุโมงค์ทีนี้ก็มี ตัวเครื่องเจาะอุโมงค์ที่ทางบริษัท Boring Company เนี่ย ก็ได้ทำการวิจัยและพัฒนาอยู่ ตัวนี้ก็ตั้งชื่อว่า Prufrock นะครับ คำว่า Prufrock นี้ก็เป็นชื่อของ นะครับชื่อของคนในเพลงเพลงหนึ่ง นะครับก็ บริษัท Boring Company ก็ทำการพัฒนามาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ตัว Prufrock นี้จะสร้างอุโมงค์ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 12 ฟีตหรือเท่ากับ 3.7 เมตร และก็จะ ใช้เทคโนโลยีที่นะครับทำให้มีการขุดเจาะได้เร็วมากขึ้น ในขณะที่ ใช้ค่าใช้จ่ายนะครับที่น้อยลง ตัวการขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดินเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะครับใช้เครื่องเจาะอุโมงค์ที่มี ทำความเร็วได้ช้ามาก ความเร็วของเครื่องเจาะอุโมงค์ทั่วไป นะครับจะช้ากว่าความเร็วของหอยทาก เวลาที่หอยทากมันเคลื่อนที่นะครับช้ากว่าถึง 14 เท่าเลย เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับสำหรับการเจาะอุโมงค์ทั่วไปเนี่ยกว่าจะเสร็จเนี่ยใช้เวลาหลายๆปีเลย ทีนี้ทาง ตัว เครื่อง Prufrock เนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัว เครื่องจักรในเจาะอุโมงค์ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย ก็จะทำความเร็วนะฮะได้เร็วกว่าหอยทากนะครับแต่เร็วกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็เป็นการปรับปรุงได้ มากถึง 15 เท่าของ นะครับของความเร็วของตัวเครื่องจักรที่ใช้ในการเจาะอุโมงค์ทั่วไป และก็ นะครับจะใช้ค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าถึง 3-4 เท่าเลย นะฮะแล้วก็ขนาดของอุโมงค์ที่เจาะก็มีขนาดเล็กกว่า นะครับปกติแล้วอุโมงค์ที่ เจาะกันทั่วไปเนี่ยสำหรับรถยนต์นะครับที่วิ่ง เพียง1เลนเท่านั้นนะครับในอุโมงค์เนี่ยอุโมงค์จะมีขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ 28 ฟุต หรือเท่ากับ 8.4 เมตรนะครับแต่ทางบริษัท SpaceX เนี่ยได้มีการลดขนาดของอุโมงค์ลง นะครับก็จะทำให้มีการขุดเจาะได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง ตัว Prufrock เนี่ยจะทำความเร็วได้มากกว่าเครื่องเจาะอย่างตัว Godot นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้อยู่เนี่ยได้มากถึง 6 เท่า หรือที่ระดับความเร็วนะครับ 49 ฟุตต่อวัน หรือเทียบเท่ากับประมาณ 15 เมตรต่อวัน การที่บริษัท Boring Company สามารถที่จะสร้างอุโมงค์ได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่มีค่าใช้จ่ายที่ถูกลง ก็เป็นผลมาจากนะครับนวัตกรรมใน 3 ด้าน ด้านแรกก็คือการย่อขนาดของอุโมงค์ให้เล็กลง นะโดยย่อขนาดจาก ขนาดของอุโมงค์ปกติที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 8.4 เมตรนะครับหรือประมาณ เท่ากับ 28 ฟีตเนี่ย ให้มีขนาดเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะทำให้การเจาะอุโมงค์นั้นนะครับรวดเร็วมากขึ้น ขนาดความกว้าง 14 ฟีตเนี่ยหรือ 4.2 เมตรเนี่ยมันใหญ่เพียงพอสำหรับรถยนต์เทสลา1คัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย นะ เป็นเหมือนกับเจาะอุโมงค์เพื่อจะดีไซน์ให้สำหรับรถยนต์เทสลาใช้นั่นเอง แล้วในอุโมงค์ที่เล็กขนาดเนี้ย นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งตัวอุปกรณ์ในการระบายอากาศเหมือนกับอุโมงค์ขนาดใหญ่ นะเพราะว่ารถยนต์เทสลาเป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% เพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน ซึ่งจะทำให้เกิด นะครับแก๊สพิษ นะฮะไม่ว่าจะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับพวกนี้เกิดขึ้น ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีระบบระบายอากาศที่อยู่ภายในอุโมงค์เพราะว่า นะครับไม่งั้นก็จะเกิดแก๊สพิษสะสมอยู่ภายในอุโมงค์นะครับคนที่เดินทางในอุโมงค์ก็จะนะครับเจอปัญหา อันนี้ก็เป็นนะครับข้อที่1ของนวัตกรรมที่บริษัท Boring Company นำมาใช้ อันที่2ก็คือเรื่องของการใช้พลังงาน นะครับ สำหรับตัวเครื่องเจาะอุโมงค์ ก็ตัว Blue Fox นี้ก็จะใช้พลังงานไฟฟ้า แทนที่จะใช้ พลังงานจากน้ำมันดีเซลนะครับก็จะช่วย ประหยัดไปในเรื่องของตัว นะครับการบำรุงรักษานะครับในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆในเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ตัวพลังงานไฟฟ้านี้นะครับยังให้พลังงานมากกว่าถึง3เท่าด้วยกัน สำหรับตัวพลังงานที่ใช้สำหรับตัวเครื่องเจาะอุโมงค์ นะ แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับที่เป็นนวัตกรรมก็คือในเรื่องของ การ นะครับ นำนะครับเรียกว่าเป็นการทำก่อสร้างภายในเวลาเดียวกันนะครับก็คือ ในอดีตนั้นการก่อสร้างการขุดอุโมงค์นั้นนะครับจำเป็นที่จะต้อง นำหัวเจาะลงไปขุดพอขุดเสร็จก็จะได้เศษหินเศษดินนะครับต้องนำเศษหินเศษดินนั้น ขนส่งออกมา อยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็มีการนำไปนะฮะเอารถขนมาขนดินขนหินนั้นนะครับไปทิ้งไว้ที่อื่น ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะทำการขุดอุโมงค์ต่อเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเสียเวลามากเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือจะใช้เวลาครึ่งหนึ่งในการขุดอุโมงค์แล้วก็เวลาอีก ครึ่งหนึ่งนะครับในการเอาพวกเศษหินเศษดินพวกนี้ไปทิ้ง แต่ตัว นะครับ เครื่อง Bullfrog เนี่ยนะครับจะ นำทำการขุดอุโมงค์แล้วก็จะนำเศษหินเศษดินนั้นมาสร้างเป็นกำแพงกั้นภายในอุโมงค์นั่นเองเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการ ย่นระยะเวลานะครับเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องขนส่ง เศษหินเศษดินพวกนี้ออกไปทิ้งข้างนอกนะครับก็คือสามารถนำมาก่อสร้างเป็นผนังแล้วก็ติดนะครับภายในอุโมงค์เลยหลังจากมีการขุดเจาะเข้าไปเพราะฉะนั้นแทนที่จะใช้เวลาไปกับการ ขนส่งนะครับพวกเศษหินเศษดินก็นำเวลานั้นมาใช้ในการนะครับก่อสร้างผนังซะเพราะว่าแทนที่จะต้องนำผนังสำเร็จรูปที่สร้างนะครับจากข้างนอกเนี่ยที่อยู่ข้างนอกเอาเข้ามาในอุโมงค์นั้น ก็ทำพร้อมกันเลยในขณะที่กำลังทำการขุดเจาะอุโมงค์นั่นเอง นะครับก็เลยทำให้ ตัวบริษัท Boring Company นั้นสามารถที่จะก่อสร้างอุโมงค์ได้อย่างรวดเร็วและยังมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงอย่างมากนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับด้วยเทคโนโลยีของบริษัท Boring Company เนี่ย มันก็ทำให้การก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินนะครับสำหรับการขนส่งเนี่ย เป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ในราคาที่ถูกลงเพราะฉะนั้นเนี่ย โปรเจกต์ต่างๆนะครับที่จะเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับอุโมงค์เนี่ยก็คาดว่าจะมีเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าปัญหาหลักๆของการก่อสร้างอุโมงค์ในอดีตก็คือเรื่องของความล่าช้าเรื่องของงบประมาณซึ่งจะแพงกว่าการก่อสร้าง นะครับถนนที่อยู่บนพื้นหรือว่าทางด่วนทางยกระดับต่างๆแพงกว่าหลายเท่านะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีของบริษัท Boring Company นี้ก็ทำให้ค่าใช้จ่ายนั้นถูกลงและรวดเร็วมากขึ้นก็ นะครับก็คิดว่าจะมีโครงการก่อสร้างอุโมงค์เนี่ย เกิดขึ้นอีกมากเลยนะฮะ ซึ่งในขณะนี้ทางบริษัท Boring Company ก็มีหลายโครงการนะครับมีหลายโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้น ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการขุดอุโมงค์นะครับอย่างเช่นเรื่องของ ความกลัวในเรื่องของแผ่นดินไหว นะฮะ ทางบริษัท Boring Company ก็บอกว่าอุโมงค์ที่ก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะทนต่อการเกิดแผ่นดินไหวแล้วนะครับการก่อสร้างเนี่ยอุโมงค์เนี่ยก็จะไม่ส่งผลให้เกิดการสั่นสะเทือน กับนะฮะ คนที่อยู่บนพื้นดินนะครับก็คือไม่สามารถที่จะรับรู้ได้เลย เพราะว่าความลึกอย่างน้อยของการขุดเจาะอุโมงค์เนี่ยก็จะไม่ต่ำกว่า30 ฟีตหรือไม่ต่ำกว่า 9.1 เมตร นะครับเพราะฉะนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนที่อยู่บนพื้นดินจะรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนตรงนี้ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเช่นการไปขุดเจาะแล้วทำให้เกิดสิ่งสกปรกพวกเศษหินเศษดินอะไรทั้งหลายนั้นนะครับอันนี้ทางบริษัท Boring Company ก็บอกว่าเขาได้นำมานะครับคือนำมารีไซเคิล นำมาใช้ผลิต นะครับอย่างเช่นที่บอกก็คือจะไปใช้เป็น ผนังกำแพงของอุโมงค์เลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางบริษัท Boring Company ก็เอาพวกเศษหินเศษดินพวกนี้มาทำเป็นอิฐนะครับอิฐบล็อกแล้วก็ทำเป็นแผ่นปูพื้นอย่างเงี้ย นะครับซึ่งนำไป แล้วก็นำไปขายต่อนะครับในราคาที่ถูก ก็เป็นการนะครับรีไซเคิลนะครับสิ่งที่ เศษหินเศษดินที่มาจากการขุดเจาะนั่นเองแล้วก็ในเรื่องของมลภาวะนะครับอันนี้ก็ ด้วยเทคโนโลยีใหม่อย่างตัวเครื่องเจาะอุโมงค์ Prufrock เนี่ยก็จะใช้พลังงานไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของควันพิษที่เกิดขึ้นจากการใช้ ตัวน้ำมันของเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับสำหรับเครื่องเจาะทั่วๆไปเนี่ยอันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องของขนาดนะครับ ก็อันนี้เนี่ยการสร้างอุโมงค์ที่มีขนาดเล็กเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่อง อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางนะครับเพราะว่า อุโมงค์ที่ขนาดเล็กเนี่ยรถขนาดใหญ่ก็จะไม่สามารถเข้าได้แล้วก็จะไม่สามารถติดตั้งพวกเครื่อง นะครับระบายอากาศ เครื่องนะครับที่อยู่ภายในอุโมงค์ได้แต่อันนี้ก็ไม่มีปัญหาสำหรับตัวบริษัท Boring Company นะครับเพราะว่าจะใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับรถยนต์ Tesla นั่นเอง ซึ่งก็จะไม่ต้องกังวลในเรื่องของการปล่อยแก๊สพิษออกมาเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งตัว นะครับเครื่องระบายอากาศ ที่อยู่ภายในอุโมงค์ นะเพราะฉะนั้นพวกรถยนต์ที่ใช้น้ำมันนะครับใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ย จะไม่สามารถวิ่งได้เลย แล้วก็ภายในอุโมงค์นี้ นะครับ ก็ ในอนาคตนะครับก็คาดว่าการเดินทางจะเป็นแบบอัตโนมัติ ทางบริษัท Tesla ก็จะมีการใช้ระบบ ที่เรียกว่านะครับ Full Self Driving นะครับ FSD แล้วก็ Auto Pilot เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะไม่จำเป็นที่ต้องมี นะฮะมีคนขับเลยก็ได้ นะครับแล้วก็การวิ่งในอุโมงค์เนี่ย ก็จะใช้นะมันจะไม่เหมือนกับไม่ต้องมาห่วงในเรื่องของ นะครับเช่นคนข้ามถนนหรือว่ารถคันอื่นเพราะฉะนั้นก็จะวิ่งในแนว เส้นตรงนะครับก็คือตามแนวของความยาวของอุโมงค์เพราะฉะนั้นระบบการนำทางพวกนี้ก็จะในเรื่องของการเดินทางโดยอัตโนมัติเนี่ยก็จะเป็นไปได้ นะครับซึ่งบริษัทอื่นก็ไม่มี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราจะเห็นว่าบริษัท Boring Company เนี่ยซึ่งก็เป็นบริษัทของคุณ Elon Musk เนี่ยก็เหมือนจะมีการวางแผนนะครับ ในสำหรับการเดินทางในอนาคตโดยใช้ รถยนต์ Tesla เข้ามาร่วมอยู่ในแผนการนี้อยู่ด้วยนั่นเอง ก็คงต้องมาติดตามดูนะครับว่า ในอนาคตนั้นจะมีความเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน สำหรับวันนี้นะครับถ้าหากท่านชื่นชอบในเนื้อหาของ Dr.Golf เรื่องเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ